สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Bo BlackOver วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาตัวละคร Warframe ที่มีชื่อว่า Frost ซึ่งการหาชิ้นส่วนต่างๆนั้น หาจากไหนและหายังไง เชิญรับชมได้เลยครับ การจะหา Warframe Frost นั้น คุณต้องปลดล็อกดาวซีริสและเข้าสู่ภารกิจ Extra เมื่อคุณลงไปถึงพื้นดาวแล้ว ให้คุณวิ่งไปตำแหน่งสีเหลือง
The assassination target is nearby.
วิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจหรือเคลียร์มอนอะไร
Destroy.
เพราะว่าการเคลียร์มอนจะทำให้คุณเสียเวลาในการฟาร์มชิ้นส่วนต่างๆ เพราะชิ้น ส่วนต่างๆมีเปอร์เซ็นต์
This is your most dangerous assassination yet.
drop ของมัน ทำให้ เราต้องลงซ้ำ
Captain Vor has teamed up with Len Krill to take you down.
หลายๆรอบ เพื่อให้ได้ชิ้นส่วนที่ครบนั่นเอง
Let's show them your true Tenno power. You're still in the clear. No detection from enemy sensors.
You're making this too easy.
Vor and Krill are waiting for you. I recommend you focus your attacks on one target. If you split your attention, you may fail. Stay focused. There's a
เมื่อไปถึงห้องบอสเสร็จ บอสจะมีด้วยกันอยู่สองตัว
Your lotus has sent you to die.
ตัวแรกก็คือบอสที่เราทำภารกิจเนื้อเรื่อง และบอสอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง
You've located the V I P.
บอสตัวแรก ไม่ต้องสนใจเพราะ ว่า
Time to go to work.
เราสามารถยิงไปได้เลย ส่วนบอสตัวที่สองนั้นจะมีวิธีการฆ่าที่ไม่เหมือนกับบอสตัวแรก นั่นก็คือให้ทุกคนสังเกตด้านหลังของบอสจะมีไฟสีฟ้าอยู่ให้ยิงไปที่บริเวณไฟสีฟ้า
There is the assassination target. You know what to do.
จากนั้นรอ บอสจะทำการทุบพื้นและแช่ตัวเองเป็นน้ำแข็ง ทำอย่างนี้วนไปซ้ำเรื่อยๆ จนกว่าค่าชิลของบอสจะหายไป
Your corpse will serve us well.
การยิงไปเรื่อยๆเมื่อบอสสองตัวอยู่ด้วยกันเมื่อค่าชิลของบอสหายไปแล้ว ให้ทำการสังหารบอสไปเลย จากนั้นกลับสู่ยาน
Nice work taking down the V I P. Now get to extraction.
They won't be bothering us.
เมื่อกลับสู่ยานแล้ว
Let's get out of here.
เราจะสุ่มชิ้นส่วนที่ได้รับจะมี เค สิบ System และ Neuroptic ซึ่งทั้งสามชิ้นนี้สามารถ drop ได้จากบอสในด่าน Extra ส่วน Blueprint สามารถหาซื้อได้จาก Market จากนั้นก็ทำการ craft และรอได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ